กราบสำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องสมบอน เมื่อกันมาสร้างสัจจะคือกาพนะ สวัสดีปะลุงไว้
เดี๋ยวนี้ไหม
สวัสดีปะลุงไว้
เร็ว
เร็ว รู้พี่น้องหน้าใหญ่นะเว้ยเดี๋ยวเร็วสวัสดีปะลุงไว้
เร็วเร็ว
เร็ว เอ้ย อ้าเธอ เร็วเร็วเร็ว มามาสิตามเอง มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เลิศค่ะ
สะพายสะพายหญ้าจ้า
สบายอีใหญ่ สบายดีจ้า
ก็คือมืดวะ บ่ ก็คือมืดวะ
สบายดีพี่น้อง
นี่ว่าสิเอาลูกสาวสิแต่งเอาเองนะว่านึกฟัง
พูดพูดพูดไปหาลูกชายพูด
มันยืนยืนในเกือบนะ
อ๋อไม่ได้เกิดอย่างไร เอามาแล้ว
โอ้ยพัดติพนะ
ผ้าก่อน มีดนี่ใช่ปะ
เอา
กระเทียมมีครับ
กระเทียม
ทำอะไรจ้าฮะ
ฉีดแล้วเนี่ย
อาพี่น้อง
นะ
มีอยู่
เอาไปเอาไม่กระตายลงมาใส่นะ
ไปฉีด
สวัสดีพี่น้อง
วันมาตัวเปล่านะคะน้ำ
สบายดี
อืม
แข็ง
ฮักกันหน้าเฮ็ดตาพี่น้องเอ้ยมาขอนี่ อืม
เห็นไหนเมื่อ
น้องดำสวัสดีปลาลุงไว้
เนี่ยถั่วยอดถ้าเป็นบาท
น้องดำสวัสดีปลาลุง
สบายดีป่ะลูก
อืมมีงานยังดำ มาปลาลุงแม่
กินกินกินหมูกระทะนะ
อืม
โตคือเลิศเลิศใช่ไหมมันคือมาใหญ่เลยมอยอดนะ บอกขอแล้ว
น้องดำปลาหมูกระทะพี่น้อง
สำคัญ <laughs> สำคัญนะ
อืม
เอาสำคัญ
เจอซ้ำกันกันนะ
เอาสำคัญซะ โอ้
จำเลือกไปเลยจ่อย
คนนี้จ้า
จับใช่ไหม
เป็นไรหรือเปล่า
พี่น้องจ้าคนนี้จ้า
เออน้องไม่สบายติ
ไม่เอาจ้า
เป็นยังไงบ้างพี่น้อง
เลิศ
เจ้านะพี่น้องเจ้าผู้เดียวเด้อ แล้วเงินเดือนหน้าออกสิสิมาแต่งเอาผู้นี้พี่น้อง
เริ่มแขกอีกบ่นี่นะ
น้องดำ
ได้มึงบอกว่าไงฮะ
อืมบอกแต่โอกาส
ภายใน
เราติ๊กมึงบอกเยอะ
เขาบอกเลยแล้วว่าบุมาแล้วว่ะ
ว่า
ใครบอกมา
น้อยใจมึงบุไปหามันเหมือนจะแล้ว
เธอคือชอบอันนี้วะ
ว่ามันจีหมูเป็นยังไงได้
ว่า
ไม่ได้เป็นชา
ชอบเส้นหมูพี่น้อง
ซอยฉีช่วยฉีช่วยปะ
ใช้ละกระติก
อืม
ใครก็ได้นะ
ติ๊กเสีย
<coughs>
มันได้มันเกิดมาลังใหม่
โอ้น้องดำล้าง เห็ดเค็มพี่น้อง
เห็ดเข็มสองทงหนึ่ง
อืม อ่ะพักเวลาละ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 ได้
ยังยังบ่ทัน
ยังหาละ
เธอจะบอก
ดังเอากระตบมาแล้วล่ะ พุ่นนะ
อันเดียวนี่คือฉัน อันน่ะเขาเอามาสองอันถูก
ปลาหมึกพี่น้อง
โมยิบ
พริกดิบ กุ้งจ้า
เอาตามเฮ้ย
มาตาม
มา ผัก มาเด้อ
น่ะนี่ถูก สบายดีป่ะลุง
มันมันแห้ง
น้ำ ซาซาโดน อืม
น่ะนี่
อืม เอาพริกหนึ่งละ
เอากินหมูเพชรเด้อหนู
สาวจ่อยสิตำน้ำจิ้ม
บ้า
เอาแต่หมากแดงนะเฮ้ย
น้ำพ่อพ่อทำ
เอาแต่หมากแดงนะเอาเบิดรสหมากแดงนะ
มันลืมกระเทียมค่ะ
เออพอแล้วเฮ้ยแกมันก็มีพี่
ใช่เออ
เราต้องกำไรกินบ่เบิดเสีย
ยังเหลือสองหัว
ใส่หมูกระเทียมไปไหม
พออยู่แล้ว
น่ะน่ะในน้ำสุก
นางดำเก่งอะไรไผเลี้ยงฮัม อย่าพา
บุดัง
นี่หักข้างมึง
อย่าพาเด้อ
ก็ย้ายไปนี่แล้ววะ
เฮ้ยจ่อยโตจะเอาบ่ยอดตินะ
เอาว่าว่าคอเดี๋ยวพี่นะ
อ้าบอกว่าบ่ได้ยืนเฮียงโต
อ่ะเอาย่อน
อ่าคอไปสิ
<laughs>
ว่าคอ
เอ้ย
แล้วเงินเดือนออกสิแสนเองเรา
แท้
ขาดองเท่าไหร่
สามหนุ่มพี่น้องเอ้ยเรียนละสายกันเลย
ห้าสิบห้าสิบล้านพี่นะห้าสิบล้านจ้า
อาชิลอดกีบ
สาวจ่อยสิแต่งเอาบ่าวขอหาสิบล้าน
แม่น
ตอนนี้ฮะก็ได้สิบสี่ล้าน
จ่าย
เอาละน้องเอาละฮักกับปลา
เอา
เอา
แห่งก็ดีเลยเฮ้ยเนาะ
เชีย ได้เงินพี่วะ
อือ
ปลาหาภูมิใหม่เด้จ้าเอาก็บอกมูเด้
โอ้ย
เอา
เอาอีกแล้วลายผัวบัดนี้เอาสิเอาอีกบ่
อ้าว
เอาอะไรเฮ้ยมอมาแต่งหาสิบล้าน
แต่งเองนะคะ
แต่งแล้วกับป้าหอยเอาแล้วบ่
อืม
แต่งเองพี่น้อง
แต่งเองบ่
เออ
ดีแล้ว มาแต่งให้ไว้เนี่ย เดี๋ยวเขาเฮียน
เขาก็บอกก็บอกเขาโรงเรียนเขาไปเห็นหยัง
โอ้ยพอเขาสิแล้วไหน
แล้วพี่น้องคือกันเมียใช่เนาะ
อืม <laughs> บ่เขาเงียนเงินกับมันเมียให้ใส่แล้วว่าซั่น
อืม แม่ เขาก็ทำกันพี่น้อง
ดีใจนำน้องดำขอบคุณขอบคุณแม่ฮักน้องดำหลายๆที่เลี้ยงเพิ่น
ดีใจดำๆเนาะ
เฮ้ย ใช้หัวกระเทียม
เฮาน่ะบ่เท่าใดดอกพี่น้องเอ้ยมาจับภาพซื่อๆ
ก็มากินน้ำกันแล้ว
โอ้ยละสาวบ่ค่อยมักปานใดเฮ้ย
ไม่ใช่เลยหัวกระเทียม
ไม่ค่อยมักเลย แต่เบิด
แต่เบิร์ดสุดท้ายก็เบิร์ดอยู่ดี
อืม เอาตำหนูจ่อย
น้ำตามีบ้างน้ำตา
ผู้ผู้ ผู้สาวน้อยล่างพักอยู่นอก
สาวน้อยฮะ น้ำดำใช่อันนั้น
น้ำจันไม่ขวดหนึ่งเด้อ
เฮ้ยดำงานโตมาไทยหมูซื้อหน้าไม่ให้กินบ่แล้วนะ
เออดำ เราอยากเราอยากน้ำดำได้
มีมีพ่อบ่เฮ้ย น้ำตาลพ่อบ่
พออยู่
จะพามันไปฟ้าซื้อน้ำมาให้กิน
สาธุเบาด้วย
ได้หลักได้หลักได้หลักที่เห็น
เบิ่งเลยเฮ้ยอันเนี้ย เบิ่งแล้ว
เอาล่ะ
ตัวใหญ่ยัง
ตำยังเขาตา
ตาเนี่ยตาบอดพี่น้อง เริ่มต่อพี่น้อง
แล้ว
อืม
บ่วง
แต่น้ำลายมันหล่น
ไม่ใช่บ่วงผูก
โอ้ยมา
ทานขนมนี่
ทานที่หมด
ขนาดที่เอาบ่วงเลยก็ได้
น้องเอิง
หาอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่าเอาไปเด้อ
ป้าสกินพายยัง
เอาไปทางไหน
หมอย่อนมาอ้วนขึ้นเลยเป็นบ่าวเลยนี่
ได้เอาเนี่ยนะ
เออ
อ่ะคนข้าวมา
ว่าคอยนะถ้าเอากับคอยก็ได้
ไปก็ได้
ก็คือมาเกี่ยวของก็เลย
แม่น ไม่แก่ข้าวซอยจ้า
อันปูกันนั่งล้างแต่ก็ลูกไผ่
อืม
ปู
ไม่ใช้อายกล้องหรือมั้ง
ไว้กินนะสักวัน
เอ้า
เชื่อผมมาก พ้นตกเด้อพี่น้องจ๋า
พี่น้องเอ้ย ตกใจเลยฝน
เป็นใจ
ไปว่าคอยทัก
ร้อนร้อน
เปิดพัดลมขังนะ
สบายดีไหมลูกหลาน สบายดีไหม สบายดีป้าลุง
ไปดีป่ะลูก
ขอบคุณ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 ยังก่อดำขอบคุณคุณแม่ละลายเด้อเอาไหมคะ
แม่
ขอบคุณคุณแม่
เด้อ
ที่เลี้ยงหมูกระทะเฮา ก่อนไหม
เนี่ยหมูกระดาษเฮา
กุ้งมึก
กุ้ง
กุ้งกับมึก
คุณกระมึก
เออก็ก้มหัวลงนะแม่หนุ่มน้ำก้มหัวลงนะ ก้มหัวลง
หัวลง
เออยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมพี่น้อง
น้องเอิงเด้
จะมาเลยใจ
น้องอึ้งเนี่ย
เอาอื่นเห็นไหมอื่น
น้องอึ้งได้แต่ยิ้มเปิ้ลเปิ้ลโอ้
เอามาสิไม่ได้กินเราขนาดนี้นะ
มาพี่ก่อน
ได้กันเนาะแล้ว
น้องเอิง
พี่มาพี่แม่เห็นยังไงมั้ย
ต้องเอาหมอต้ม
ไป
อืม
ต้มเอาหัว
ตอนนั้นเขาเห็นไผ่บนหลุก
เฮ้ยซิบเลยน้ำซุปมันเป็นเป็นอะไร ซิบนะ
บ่ได้แล้วพี่น้องก็จะเปลี่ยนคิวเพราะว่าเด็กๆกำลังอืม มันคือเจ้าบนเสียงนี่ก็มีแล้วเพราะว่า
ไปถามว่ารู้สึก
เราเศร้าได้ถาม มันได้มันมีแล้ว
ถามใช่ ถามดำนะ
อีแม่ เห็นเห็นเห็นอีแม่ชื่อ
ทานข้าวตอนนี้เขาจะจะบดขายบ่
เป็นบ้าอะไรบ่ชื่อแต่เฮ็ด
บ่มีนะ
เห็นอีแม่ชื่อได้
บ่ทานข้าวมันมีติ เรื่องนี้นะ
นี่
ไปซื้อไหม
นี่บักโฉมแล้ว
น้องดับตอบคักใช่ป่ะ
แขกซองมันกลายไปเอาอยู่เฮือนน่ะ เขาเศร้าหอดเวลากินเลย
บ่ในร้านค้าเฮือนจะเตรียมน่ะบ่มี
พอพอ
อืม
กุ้งด้วยอะไรอะไรกุ้งต้มบ่
น้องกอดก็ยิ้มอยู่เป้ยเอ้ยน้องยอดยิ้มอยู่เป้ยเป้ยมันก็จะกินเด้ <laughs> พอลูกสองนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ทันใจหมอก็ได้
เปิดทางเลย
ทานบ่ได้เรื่องบ่
บ่ทานอย่างนี้
มัน
มันเป็นน้ำทานนะ อันด้านน้ำติดขึ้นเปิดพัดลมมันนะ
ทางเกียร์ชา
ติดเปิดพัดลม
มันคือ ไผ่บ่มีซ้ำในเตาเลย
นี่มันนั่งจ่อย เหยียบหัวปู่มึงเนาะ
เสียงหัวเสียงหัวบอกขอพี่น้องคือดังใช่ไหม
เหยียบหัวปู่
เมื่อเราจะอยู่เกี่ยวกับเลยจะนะ
เออสีชมพูไอ้นะเออ
อืมนอนโลด
แน่บ่
เลยสาม
ใจบ่
สามเบิ่งมัน
ฮักกันฮักกันสาม
อืม
สามสามสามสองเถอะบ่
สามเลย
อืม
แล้วก็มันโต
สามสองเถอะบ่
อันเถอะเลย
เออ
เขียว
กินกุ้ง
ยายไปปอกกุ้งให้ปอกให้เลย
เออเออเออ
อืม
เร็วมาบอกว่ากินเนี่ย
มาแทงคอเด้อ
ลืมนะโอ้ย
ลืมยังเฮ้ย
ลืมขายจ้าขายพี่น้อยขายไปขายบาคอไทยแล้ว
มาดูมันนะเหมือนกล้องคนนะใครประกอบไปไปมันจี้สบายย่อ
นี่นะว่าจี เราเอ้ย
ยิ้มหวาน
แซ่บขนาด แซ่บแซ่บแซ่บ
บาคอจ้า
ๆใส่กับพวกเขาอยู่นะเฮ้ย
ฮะ พวกเขาก็แซ่บจ้า
โอ้ย
อ๋อเขาไม่ได้นะเนี่ยใกล้ๆเลย
เอาที่สบายใจเลยนะ
ขายน่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ร้านค้านะคะ
มามีจ้า
พี่
เฮ้ยปลาหมึกนี่
น้องดามแซ่บบ่น้องดามจ๋า
ปลาหมึก แซ่บ
อ่ะแซ่บกับเบิ่งเหมือนกล้องอ่ะติใช่ป่ะ
แซ่บ
ยังงามแน่
ยิ้มบอกกินปลาหมึกบ่
ยิ้มหวานจ้า
สบายดีปลาลูก
เผ็ดแล้วครับ
อ่าเฮ้ย
เพชรไว้แท้
อืม
เผ็ด
อยู่ใกล้จ่อยละเพชรบ่
อย่างเดียว
มาเยอะกว่าเธอ
ไปใช่ไหม เออเสียงหัว
ให้มากินแก้วละสาวมากินไหมนี่
อืม
เออบางทีมันบัดนี่มันแพงพอมันกินว่ะ
ใจเย็นนะเข้าไหนจีใจห่อน
มันกินปลาหมึก
เอาเราสถากินกระถาก็พอนี่
พี่ตัวหินแสบตัว
ผ่านก็ยอมเลยแหละผ่านก็
สู้
ยอมแล้ว
ยังได้ละจ้ะ
อ้ายน้องเนมไปใช่ป่ะ
ยังยังอะไร
เมียครัวไปหน่อยเบิดมือแล้วนี่มือนี่
เอาใส่
เอาถ่านไม่เลยมันก่อน
เปิดแห้งในพัดลมนะกันเลย
แจ็คคอยได้ตรงนี้
แล้วตัวนี้เลยกินลงมา
แม่สู้อะไรกินแล้วสู้นั่น
ฮะ
สู้หลอกอย่างเดียวเลย
มันจะมาเลิกกินมาแหละ
รายการเอาในลูกหลาน
มาที่มันเลย
เอาไปง่าย
ปลาหมึก
ใส่ใส่ตัวง่ายโลด
น้องเนมแซ่บบ่ แซ่บอยู่
ยังก็ไปนั่งทุกคน
มาตอนไหนหักกับมือด้วย
อืม
กินแจ่วนะ มามืดจ้ามาไว้
เริ่มก่อน
ตาเป็นตา
เขาเพิ่มใส่ได้
แซ่บบ่น้องดำ
สบายดีพี่น้องใส่แต่เรื่องเติมถ่าน
สบายดีป่าลูก
งง
โอ้ยแม่ยาไปนะภาษาทาน
ใหญ่เป็น
ไปบ่หลายเกินแล้วบ่ยมึงนะ
เออเนาะ พี่น้องมามาสำเนียงก็ขอรับผิดคลิปด้วยพี่น้อง ฝากติดตามช่องสุดใจคือกับนะ พ่อคุณอาสบายดี ไปนะจ้า
ไปกับน้องดำ
จบเลย
<laughs>